อันนี้ นี่มานั่งร้านสะดวกซื้อในห้างอยู่ในห้างบรรยากาศนี่ ก็มีที่รับของโอเคนะเนี่ยมานั่งไป มาหลายคนมา คุณวิทย์มาน้องเปานี่น้องเปา โอ้ โห นะมาสะดวกมาพักผ่อนในสวนแล้วก็ มากินของอร่อยๆกันในห้างได้โอ้สนุกเลยบรรยากาศเดี๋ยวเราลองมาดูนะว่ามีอะไรบ้างนี่ โอ้อาเซียก็มา นี่ไงโอ้เยี่ยมเลยของกินเพียบ เอาไปรับมาแล้ว นะ น้องเจ้ากับน้องปุ๊กก็ไปรับมาแล้วนี่โอ้บรรยากาศนี่โอ้สุดยอดเลยเนี่ย นะ หยิบมากินเลยโอ้ มีเฟรนช์ฟรายมีอะไรเรียบร้อย นะ ขอน้องเปาน้องเปาน้องเปา เอา มาอีกมีที่อีกถาดดิ อีกถาดมา ถาดมา เนี่ย น้องเปาหยิบมากินแล้วน้องเปาโอ้อร่อย โอเคนะไปจัดการอาหารเลยนะโอเคนะเยี่ยมเลย สุดยอด นะ นี่ครับ มีน้ำไม่อั้นนะ เติมน้ำไม่อั้นเลยโอ้น้องเปาเก่งเยี่ยมสุดยอดนะ โอเคนะยังไงก็ อร่อยอร่อยมาเที่ยวพักผ่อน kohsamui ได้มานั่งกินของร้านสะดวกซื้อน่าจะ อร่อยอร่อยด้วยนะโอ้บรรยากาศดีมากสุดยอด นะ มีครบทุกอย่างครับโอ้เยี่ยม นี่ นี่กับบรรยากาศนะครับโอ้ โอ้สุดยอดอ่ะโอเคนะโอ้น่ากินมากสุดยอด